เด็กๆกำลังสำรวจความงดงามของอารยธรรมอินเดียโบราณ ที่มีสถาปัตยกรรมอันน่าทึ่ง และเต็มไปด้วยเรื่องราว ดูพระราชวังสวยจังเลย นั่นคืออารยธรรมโบราณของอินเดียที่ยิ่งใหญ่ ครูสอนปรัชญาอินเดียโบราณ ให้เด็กๆ รู้จักคุณค่าของความเมตตาและความรักต่อผู้อื่น ครูคะ ความเมตตาคืออะไรคะ ความเมตตาคือการดูแลและช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริง เด็กๆ ร่วมมือกันปลูกต้นไม้ สัญลักษณ์ทั้งชีวิตและความเมตตาต่อสิ่งแวดล้อม เรามาปลูกต้นไม้กันเถอะ เพื่อแสดงความรักและช่วยธรรมชาติ
การร่วมมือและความสามัคคีเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างสังคมที่ดี เราทำได้ดีมากเลย ความร่วมมือทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น
เด็กๆ เรียนรู้ศิลปะการรำดั้งเดิมที่เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมสำคัญของอินเดีย ว้าว การรำนี้สวยมาก นี่คือรำแบบบัลเล่ต์อินเดียที่เรียกว่าบรัตนนัตยม สัญลักษณ์โอม เป็นเครื่องหมายสำคัญที่สะท้อนความเชื่อและปรัชญาอินเดีย เราจะวาดสัญลักษณ์โอมกันนะ โอม หมายถึงเสียงแห่งจักรวาล
การเรียนรู้วัฒนธรรมผ่านอาหารทำให้เด็กๆเข้าใจและใกล้ชิดกับความหลากหลายมากขึ้น วันนี้เราทำโรตีด้วยกัน อร่อยและสนุกมากเลย
การเรียนรู้จากอารยธรรมอินเดียไม่เพียงแต่ทำให้เราเข้าใจอดีต แต่ยังสอนให้เราเห็นคุณค่าของความเมตตา ความสามัคคี และความเคารพในธรรมชาติที่ยังใช้ได้ในชีวิตประจำวัน วันนี้เราได้เรียนรู้ถึงความเมตตาและความรักธรรมชาติที่ชาวอินเดียโบราณสอนเรา รวมถึงวัฒนธรรมและศิลปะที่งดงาม ซึ่งทำให้เราเข้าใจและเคารพกันมากขึ้นค่ะ